พรรคภูมิใจไทย มีโอกาสที่จะได้ยกจังหวัด นั่นคือสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงไงครับ ของสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยก็เดินทางไปเปิดเวทีปราศัยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง พัดเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้ พัดเข้ามาในพื้นที่ภาคอีสาน นี่ต้องอธิบาย ให้กับพี่น้องทั้งหลายฟังนะครับ ว่าภาคใต้มันมีสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงอะไร อย่างที่มีการให้ข้อมูลพิมพ์เข้ามานั้น ที่บอกว่าจังหวัดพัทลุงพรรคภูมิใจไทย มีโอกาสที่จะได้ยกจังหวัด นั่นคือสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงไงครับ พัทลุงสตูล นี่ เป็นฐานสำคัญ ของพรรค ภูมิใจไทย พัทลุงสตูลสงขลา ลืมนับสงขลาไป นี่เป็นฐานสำคัญของภูมิใจไทยครับ และวันนี้ พรรคไทยสร้างไทย ของสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยก็เดินทางไปเปิดเวทีปราศัยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชถือว่าเป็นเมืองสำคัญที่สุดด้านจิตวิญญาณของคนใต้เพราะมีพระธาตุ สำคัญ ที่ตั้งอยู่ที่ นครศรีธรรมราชวัดพระธาตุนะ นักการเมืองคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นพิธาริมเจริญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นแพทองธารชินวัตรไม่ว่าจะเป็นประยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ วันนี้ก็สุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ลงไปเขาก็จะเปิดเลิก เบิกเลิก ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก่อน ก็จะมีแปลกแยกคนเดียวครับก็คือประยุทธ์จันทร์โอชาไง ไม่เอานครศรีธรรมราชแต่เอาชุมพร บอกว่าเป็น ประตูสู่ภาคใต้คือกะที่จะยึดภาคใต้ ส่วน นักการเมืองคนอื่นคนสำคัญอื่นๆครับเขาก็จะเริ่มต้น ที่นครศรีธรรมราชก่อนเอาฤกษ์เอาชัยก่อนไปไหว้พระธาตุไปห่มพระธาตุเจดีย์ไป ทำพิธีที่ เสาหลักเมืองนครศรีธรรมราช หลายคนก็เชื่อนะครับ โดยเฉพาะพิธีสำคัญสำคัญที่ไปทำที่หลักเมือง ก็คือไหว้หลักเมือง อย่างพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยแต่ก่อนถูกย้ายไปประจำสำนักนายกโอ้ท่านก็เดินสายทำบุญเยอะแยะแต่ทำ ที่ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย เป็นการทำพิธีไหว้ศาลหลักเมืองพิธีใหญ่ พราหมณ์ที่มาทำพิธีให้เป็นคณะพราหมณ์ชุดใหญ่ และเป็นพราหมณ์ซึ่งเป็น ลูกสืบเชื้อสายมาจากพราหมณ์ที่ ถวายงานในราชสำนัก ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 จนถึงรัชกาลที่ 10 ในปัจจุบัน นี่ต้องพูดไว้ให้เป็นเกียรติยศนะครับ นั่นคือตระกูลพรหมชาติ ตระกูลพรหมชาตินะครับ ก็มีคนสำคัญที่เข้าไปช่วย นี่โฆษณาให้หน่อยเพราะรู้จักกัน ก็คือพราหมณ์ศักดิ์พี พรหมชาติ ที่คุณจตุพรพรหมพันธ์บอกว่า ไป สมัครเป็นสมาชิก ไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ ไปกับธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ วันนี้เห็นข่าวแวบๆ ไปทำพิธี ไหว้ศาลหลักเมือง คือเอาสุดารัตน์เกยุราพันธ์และมวลสมาชิกผู้สมัครของพรรค รวมไทยสร้างชาติในภาคใต้ ไปทำพิธีไหว้ศาลหลักเมือง ที่นครศรีธรรมราช และพราหมณ์ที่ไปทำพิธีให้ก็คือพราหมณ์จากตระกูลพรหมชาติ ซึ่งเป็นพี่ชายของพราหมณ์ศักรพีพรหมชาติ พราหมณ์ศักรพีพรหมชาตินะเขาเป็นพราหมณ์ของเสื้อแดงนะครับ <laughs> อยู่เสื้อแดงมาก่อน แล้วก็มีสมาชิกเยอะแยะ ของคนเสื้อแดง วันนี้ก็ไปอยู่กับสุดารัตน์เกยุราพันธ์วันนี้ก็จะไป เปิด เบิกฤกษ์ ทำการหาเสียงในพื้นที่ภาคใต้ แล้ว ที่ตามไปด้วยก็มีธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์นี่ก็เป็นคนสำคัญนะครับธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์เนี่ยผมก็รู้จักนี่ก็ต้องโฆษณาให้หน่อย เป็นอดีตโฆษกนปช.ก็คือโฆษกของคนเสื้อแดง แล้วเขาจะเป็นคนที่อยู่บนเวทีปราศัยคนสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดจะไม่หนีจะไม่หลบจะไม่ซ่อน นี่คือกล้าตายว่างั้นเถอะ ไม่กลัวตาย อย่างการชุมนุมปี53นี่แกนนำไปหมดแล้วไปอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ยังยืนอยู่บนเวทีอยู่อย่างนั้น ดูแลประชาชนคนเสื้อแดงอยู่อย่างนั้น และก็พาพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงไปอยู่ในวัดปทุมวนาราม นี่คือ สิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ ไม่มีใครจะลบเลือนเรื่องนี้ได้เหมือนตอน รัฐประหารปี 2557 ที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเนี่ย ภาพข่าวก็ปรากฏชัดเจนว่าธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ก็ยืนอยู่บนเวทีคนสุดท้ายแหละครับ ขอให้ทหารไม่ทำร้ายประชาชนขอให้ทหารอย่ายิงเข้ามาในเวที ในขณะที่ทหารบุกยึดเวทีเสื้อแดง ที่ถนนอักษะตอนนั้นแกนนำเสื้อแดงจตุพร อาจารย์ธิดาณัฐวุฒินี่ถูกควบคุมตัวไปหมดแล้ว ก็เหลือธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์แล้วก็มีพราหมณ์ศักดิ์ระพีเนี่ยดูแลเวที พาพี่น้องคนเสื้อแดงหลบ เนี่ยไปติดคุกอยู่คุกทหารตั้งหลายวันนี่ผมไปสอบถามมา วันนี้สองท่านนี้ก็ ไปที่ไทยสร้างไทย ร่วมกับ สุดารัตน์เกยุราพันธ์วันนี้เขาจะไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ ที่นครศรีธรรมราช พร้อมกับ สัมมนาผู้สมัคร ในเขตภาคใต้ทั้งหมด ที่ผมบอกว่าสายลมมันเกิด ความเปลี่ยนแปลงขึ้นในภาคใต้คืออะไรครับ ภาคใต้วันนี้จากการสำรวจอันดับหนึ่งคือพลเอกประยุทธ์อันดับสองก็อุ๊งอิ๊งอันดับสามก็ตามลงมาเป็นพิธาบ้าง อันดับสี่อันดับห้าจุลินทร์สุดารัตน์ ท่านทั้งหลายครับ ภาคใต้มีสส50กว่าท่าน มีคะแนนบัญชีรายชื่อนี่ ประมาณ15ล้านคน ประธานครับประมาณ15คน ดังนั้นจึงเป็นพื้นที่ช่วงชิง ของพรรคการเมืองสำคัญไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรค ภูมิใจไทย พรรค พลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์ และตอนนี้ก็มีพรรคไทยสร้างไทย เพิ่มเข้ามาอีกพรรคหนึ่งมีเพื่อไทยด้วยแล้วก็ไทยสร้างไทย ก้าวไกล ทั้งฝั่งรัฐบาลทุกพรรคชิงที่นี่ ทั้งฝั่งฝ่ายค้านนี่มีเพื่อไทยก้าวไกลและ ไทยสร้างไทย กำลังมุ่งไป ชิงพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะสสเขต ผมจึงต้องกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับท่านทั้งหลายที่ฟังการไลฟ์อยู่ตอนนี้ว่า อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นคะแนนระบบบัญชีรายชื่อ ก็ลำดับหนึ่งประยุทธ์ลำดับสอง อุ๊งอิ๊งลำดับสามพิธาลำดับสี่จุลินทร์ลำดับห้าสุดารัตน์เนี่ย มันเบียดกันได้นี่ครับ มันเบียดกันได้ ถ้าได้300,000 คะแนนนี่ มันก็ได้ผู้แทนราษฎรหนึ่งคนแล้ว และตอนนี้กระแสของจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ตกลงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ขึ้น พิธานิ่ง อุ๊งอิ๊งตกประยุทธ์ตก คนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกใครเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นี่กระแสวันนี้ในพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างนั้นนะครับ เมื่อกระแสเป็นอย่างนั้นก็ต้องดูว่าพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งไม่ว่าจะเป็นพิธา จุรินทร์สุดารัตน์ หญิงหน่อยนี่ จะมีกลเม็ดเคล็ดลับอย่างไร ในการที่จะดึงเอาความรู้สึกของคนใต้นี่มาอยู่กับตัวเอง นี่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ล้วนๆครับ และมาดูเรื่องผู้แทนเขต ผู้แทนเขตต้องยอมรับครับว่าวันนี้เนี่ยมันมีพรรค ประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรค ลุงตู่ นี่ละ 3-4 พรรคนี้นี่แหละครับ จะเป็นพรรคการเมืองที่จะได้สสเขต ในพื้นที่ภาคใต้ ก็ต้องบอกกับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าการปักหลักของพรรคประชาชาติ ที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ก็มีพรรคการเมืองลุกเข้าไป เช่นภูมิใจไทย ต้องการจะปักธง ประชาธิปัตย์ต้องการจะทวงพื้นที่คืนและตอนนี้ประชาชาติยังไม่มีการขยับอะไรอย่างชัดเจน มันก็เกิดความสงสัยว่า ประชาชาติยังจะสามารถรักษาพื้นที่ของตนเองได้หรือไม่เพราะรวมไทยสร้างชาติเขาก็ต้องการที่จะเอาพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีสส12คนนู่นนะครับแย่งชิงจากพรรค ประชาชาติมาเป็นของพรรคตนเอง นี่รุมสกรรมกันเข้าไปตรงนี้ ก็ต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายอย่างนี้ว่า ในพื้นที่ภาคใต้นั้น ยังไม่มีอะไรแน่นอนสักเท่าไหร่ เจ้าของพื้นที่เดิม ประชาธิปัตย์ ก็ ประกาศว่าจะกวาดภาคใต้ คู่ชิงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทย หรือรวมไทยสร้างชาติ ก็ประกาศที่จะ กวาดสสภาคใต้เช่นกัน ดังนั้น ทุกพรรค ไม่กินไข่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ อย่างฝ่ายค้านเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้สสเขตแม้แต่คนเดียว ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรค ก้าวไกลพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย จะไม่ได้สสเขตแม้แต่คนเดียวแต่3พรรคนี้ ได้สสในระบบบัญชีรายชื่อจากคะแนนของคนใต้แน่นอน 100% เพราะจากผลสำรวจครับ ผลสำรวจปรากฏชัดว่า พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลและ พรรคไทยสร้างไทย จะได้สสบัญชีรายชื่อจากคะแนนเสียงของคนภาคใต้แน่นอน ได้มากที่สุดก็คงเป็นเพื่อไทยครับ ได้ลำดับรองลงมานี่ ก็เป็นก้าวไกล ลำดับรองลงมาอีกก็เป็นไทยสร้างไทยแต่ ในฝั่งของรัฐบาลนี่ คนที่จะได้คะแนนบัญชีรายชื่อของคนที่เลือกรัฐบาลจะมีแค่2พรรคการเมืองครับ นั่นคือพรรค รวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์ และพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนภูมิใจไทย หรือแม้กระทั่งพลังประชารัฐเนี่ย คะแนนระบบบัญชีรายชื่อในพรรคการเมืองนี้ไม่มีครับนี่ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องกระแส เพราะเขาหนักไปเรื่องของกระสุน <laughs> ท่านทั้งหลายครับ นี่วิธีการหาเสียงแตกต่างกัน ผมจึงบอกกับท่านทั้งหลายว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้พัดเข้าพื้นที่ภาคใต้แล้ว แต่จะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยยังไม่รู้ ทีนี้มาดูภาคอีสานครับ ภาคอีสานพรรคเพื่อไทยต้องไปทุกพื้นที่ที่ตนเองมีจุดอ่อน ทุกพื้นที่ที่ตนเองมีจุดอ่อนอย่างอุบลเนี่ยซึ่งจะไปในวันพรุ่งนี้นี่ครับอุบลก็ ต้องยอมรับความจริงนะครับว่า เป็นจังหวัดที่เพื่อไทยจะไม่กวาดทั้งจังหวัด จะต้องแบ่งให้ทั้งพรรคประชาธิปัตย์ แบ่งให้ทั้งพรรคภูมิใจไทย แบ่งให้พรรคไทยสร้างไทยสส10คนของจังหวัดอุบลเนี่ยมันแบ่งเป็น4คน4พรรคใหญ่ ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ นี่ก็3ไทยสร้างไทยนี่ไม่2ก็3เหลือให้เพื่อไทยนี่อยู่ประมาณ4หรือ5เขตเลือกตั้งเท่านั้นนะครับ ที่มีโอกาส ที่จะ ได้ผู้แทนราษฎรมา เพื่อไทยเขาจึงต้องไปปราศัยที่จังหวัดอุบล เพราะ ขาใหญ่สำคัญนะ ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าคนที่รับผิดชอบจังหวัดอุบลราชธานีให้กับพรรคเพื่อไทยนั้น ชาวอุบลไม่มีใครรักใครชอบเลย คนคนนี้นี่คนอุบล รังเกียจครับอันนี้พูดกันตามความจริงเนี่ยเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบพฤติกรรมส่วนตัวของนักการเมืองคนนี้ แล้วนักการเมืองคนนี้ก็มาเป็นผู้รับผิดชอบมาเป็น หัวของจังหวัดอุบลราชธานี มันจึงทำให้คนที่อยากจะเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาปฏิเสธ หลายเขตนะครับไม่ว่าจะเป็น คนที่เขาจะเลือกประชาธิปัตย์อยู่เดิมเนี่ยนี่เขาก็จะเลือกอย่างน้อยก็ต้องมีผู้แทนหนึ่งคน หรือ ภูมิใจไทยเนี่ยอย่างน้อยอาจจะต้องน้อยที่สุดก็มี2หรืออาจจะขึ้นไป3ไทยสร้างไทยนี่ไม่2ก็3ที่เหลือก็เป็นของ พรรคเพื่อไทย ก็เพราะอะไรครับก็เพราะว่าประชาชนในพื้นที่นี่เขาไม่ได้อินเขาไม่ได้ชอบ กับ คนที่รับผิดชอบจังหวัดอุบล ซึ่งพอได้ยินชื่อเอ่ยชื่อแค่นั้นครับ คนอุบลเนี่ยส่ายหน้าหมดไม่เอาแต่ก็ไม่อยากจะต่อสู้กับอิทธิพล ไม่อยากตายโดยไม่ทราบสาเหตุ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ ดังนั้นจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่า อุบลราชธานีนี่ เป็นหนึ่งในพื้นที่อ่อนไหวที่สุดพื้นที่หนึ่งในภาคอีสานที่เพื่อไทย จะไม่ยกจังหวัด ไปที่อำนาจเจริญอีก ก็เป็นพื้นที่ที่เพื่อไทย จะไม่ยกจังหวัดอีก นี่ข้ามมาร้อยเอ็ด ก็เป็นพื้นที่ที่เพื่อไทย จะไม่ได้ยกจังหวัด เพราะชาติไทยพัฒนาเขาก็แข็ง ไทยสร้างไทยเขาก็แข็ง และโพลออกมาเมื่อไหร่นี่ ก็เพราะไม่เปลี่ยนตัวผู้สมัครสสไงครับ